และคลิปที่ทุกคนกำลังจะได้รับชมต่อไปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปจากการอัดแยกและคลิปจากไฮไลท์ของ stream สดย้อนหลังนั่นเองนะครับใครที่อยากรับชมคอนเทนต์ใหม่ๆแบบสดๆก่อนใครนะครับก็อย่าลืมแวะเข้ามาหากันได้นะครับไม่ว่าจะเป็น twitch dot tv slash znebtv นะครับหรือว่าเป็นในช่อง YouTube ของผมนั่นเองนะครับผม live stream สองที่ทุกวันนะครับอย่าลืมแวะเข้ามาทักทายกันนะครับผม
แต่คือเพิ่งรู้ว่า ไลน์ ไลน์แมนอะคือถ้าเกิดเราเชื่อมกับไลน์เราอะมันจะมันจะเป็นรูปโปรไฟล์ของไลน์เราอะเข้าใจปะ เออมันน่าจะเห็นจากรูปโปรไฟล์ของไลน์แล้วมันก็เลยถาม อืม เดี๋ยวนี้เจอแต่คนปั่นๆอันนี้ไม่ไอ้อันนี้ไม่ปั่นอันนี้น่าจะเอาจริงอะกูดูทรงละ แต่มันก็น่ากลัวมันก็น่ากลัวอยู่ ไอ้เฮียมัน มันไปกดแล้วมันโดนเข้าตู้มันเลยเปิดตู้ อะไรวะ ถ้าผมไปอยู่คงไม่เหลือ มึงรู้ได้ไงวะ มั่นใจอะไรขนาดนั้น พับไม่ได้ ยืนรอสุดเหรอ เรียบร้อย ถ้าคนขับเป็นสาว ว่าไปอย่างไม่ใช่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  แล้วมันเอาออกไม่ได้เลยนะไอ้รูปอะ รูปโปรไฟล์ในไลน์ในไลน์ในแอป ไลน์ แมน อะเราไม่สามารถแบบเปลี่ยนรูปถ้าเกิดจะเปลี่ยนรูปต้องไปเปลี่ยนในไลน์มั้ง อืม เรื่องของมึงไงแฟก อันแน่ไอ้นี่ มีล่อตีนซะด้วย บนลม เปลี่ยนเป็นรูปหนูได้นะไม่ถือเหรอ ไม่ได้ เดี๋ยวสาวๆที่แบบว่าแชทในไลน์เขาก็จะตกใจ ว่าพี่เอารูปใครมาขึ้นอะไรเงี้ยเก็ตปะ เขาอาจจะถามแบบเพื่อเพิ่มความมั่นใจถามเพื่อ เฮ้ยมึงคิดว่ากูหล่อเปล่าวะ หล่อวะ ไอ้นี่มองไอ้นี่มองโลกในแง่ดีไปไหม โดนช็อตนี้ไปเป็นไงเพื่อนน้องเฟิง โอ้ย ปั่นพัง ผมโซนนิ่งสวิงกิ้งกินกล่องแก้วแล้ว ช่วยเลย สองคนนี้ตายแล้วนะ อ้วนรังสิตเคยจัดฟันไหมอ่ะ หน้ากูเหมือนขนาดนั้นเลยเหรอ จัดฟันอยู่ครับตอนนี้ดัดฟันอยู่ครับดัดฟันใส ไปนวดมาสองวันเป็นไงบ้าง ไม่ใช่ไม่ได้นวดมาสองวันนวดมาสองวันอะไร เขาเรียกว่าพักผ่อนหย่อนใจ หมดยังจ๊ะ ความมับเลย ตอนนี้ผมจัดฟันอยู่ครับอืม ก็ตอนนี้ถอนน้ำมันซี่ออกไหมหรอถอนเดี๋ยวนี้คือแล้วแต่คนครับว่าอยากถอนไหม คือถ้าเกิดอยากถอนหมอก็ถอนให้ได้ครับมันแล้วแต่ด้วยว่าจำเป็นจะต้องถอนไหมครับอย่างฟันผมผมไม่ถอนเพราะว่าหมอบอกว่าไม่จำเป็นต้องต้องถอนถอนแล้วมันไม่ดีคือเวลาถอนนะครับแล้วฟันล้มอ่ะมันปัญหาเยอะ แล้วแต่ครับต้องไปดูต้องไปคุยกับหมอดูครับต้องปรึกษาต้องปรึกษาหมออะ ฟันแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเนี่ยเก็ตปะ เออ อย่างของผมคือผมแค่ผ่าฟันคุดอย่างเดียว เคลียร์ฟันคุดออกหมดแค่นั้นครับไม่ไม่ได้นี่ ไปพัทยาบ่อยไหมไม่ค่อยได้ไป ทำไมอ่ะ อ๋อพี่ไม่ค่อยได้ไปไม่ค่อยได้ไป คือกูไม่ค่อยได้ไปไหนไม่ต้องพัทยาไอสัตว์อืม อ้าวอยู่นี่สองสวยเลย เดินเลยครับถ้าอยู่นี่สอง ไปเที่ยวกับเพื่อนหาที่พักเที่ยวไหนเที่ยวพัทยาเหรอ พัทยาส่วนใหญ่ไม่ส่วนใหญ่คนไม่ค่อยไปมีแต่ต่างชาติไปนะไปแต่นวดเหรอไม่ใช่ ส่วนใหญ่มีแต่ต่างชาติไปนะ ตัวกล้องวงจรปิดติดหลังไม่มีคนในคอมไม่มีมีครับแต่มันเล่นไม่ค่อยสนุกคนก็เลยไม่ค่อยเล่นกันมั้ง มันยุ่งยากอ่ะวิธีการเล่นของมันมันค่อนข้างยุ่งยากครับอืม อย่าไปเล่นสวนน้ำก็ มึงก็ไปแบบพูลวิลล่าพวกนี้ดีกว่าดิไม่ดีกว่าเหรอ กูว่าไปพูลวิลล่าน่าจะ work กว่าปะ ส่วนมากถอนจะเป็นฟันซ้อนอ๋อคืออะไรจะถอนจะผ่าจะดัดฟันเหรอครับกิวดัสกิวดัสศึกปรึกษาทันตแพทย์เลยครับ ปรึกษาทันตแพทย์ชัวร์สุด อืม ฟันแต่ละคนไม่เหมือนกัน ต้องปรึกษาแล้วเขาก็จะหาวิธีแบบ เขาก็จะหาแบบ เอ่อ รูปแบบที่ดีที่สุดให้เรา แถวมอทอรังสิตอะไรอร่อยแถวมอทอรังสิตอะไรอร่อยอ่ะ ก็ได้หมดอ่ะปีหนึ่งยันปีสี่อร่อยหมดอืมก็เลือกก็ดูดูเอาใช่